ใครที่แบบว่าไม่ได้เรียนกับที่พี่สอนนะแต่ดูวาร์ปเนี่ยนะเขาอาจจะได้เปรียบคนที่เรียนด้วยนะถ้าเกิดว่าคนที่เรียนเนี่ยไม่ยอมดูวาร์ปนะเพราะวาร์ปเนี่ยพี่แถมให้ฟรีเลยนะจะเรียนไม่เรียนพี่ยกให้เลยนะขอให้ขยันเถอะแล้วทำไมพี่ปล่อยพวกสูตรลัดวาร์ปที่มันน่าจะให้เด็กนักเรียนที่เรียนกับเราเดี๋ยวเด็กที่เรียนกับเราเสียเปรียบพี่บอกเลยว่าไม่เสียเปรียบเพราะว่าลูกศิษย์พี่จะรู้ดีว่าวาร์ปนั่นน่ะเด็กๆสิ่งที่เราเรียนกันน่ะมันดีกว่าวาร์ปมันเป็นความเข้าใจที่แบบสามารถจัดการพลิกแพลงได้สะดวกสบายเพราะนั้นวาร์ปเนี่ยเรายกให้เลยขอให้ขยันเถอะ
สวัสดีครับ เรามาดู ขอเรียกว่า concept ความรู้นะครับ แล้วก็ความรู้พื้นฐานแล้วก็ ESPIRT ก็คือไหวพริบนะครับ แล้วก็วาร์ปหมายถึงว่าพอเรามี concept มีไหวพริบแล้ว เรามีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเราก็จะทำข้อสอบได้รวดเร็วเหมือนหายตัวปุ๊บไปคำตอบเลยวาร์ปวันนี้จะเป็นครั้งที่1นะครับ ซึ่งเราจะเน้นเรื่องเมทริกซ์นะครับ เราจะเน้นข้อสอบ แล้วก็เนื้อหาของเมทริกซ์นะครับ เรามาดูโจทย์ข้อแรก ซึ่งมันคือข้อสอบเก่าที่สมัยเรียกว่า Entrance นานมากครับ คุณยังไม่เกิดแน่ๆ เป็นข้อสอบปี 2530 นะครับ เขาเรียกว่า Entrance เขากำหนดให้เมทริกซ์ A ประกอบด้วย A 4 2B แล้วก็ A กำลัง2ลบ 4A ลบ5เมทริกซ์ I เท่ากับเมทริกซ์ 0เขาถามว่า AB ตรงตามข้อใด ซึ่งสมัยนั้นก็มี4 choice นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ choice แต่ละ choice โอเค ถ้าตามปกตินะครับ คุณ ก็ต้องแทนตามคำสั่งโจทย์ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าถ้า concept คุณผิดพลาดนะครับ อันนี้คือ concept ผิดพลาดนะครับ concept ผิดพลาดนะ คือคุณไปทำอย่างนี้เลย จาก a กำลังสองลบ 4a ลบ 5i เท่ากับเมทริกซ์0นะครับ คุณก็ดันไปแยกตัวประกอบตัวนี้เป็น a ลบ i กับ a ลบ 4i ซึ่งมันคูณa ลบ 5i a ลบ 5i กับ a บวก i นะฮะ เท่ากับ0นะฮะ คุณก็ได้ว่า a บวก i เท่ากับ0หรือ a ลบ 5i เท่ากับ0ก็ได้ว่า a เท่ากับ i ลบ i หรือ a เท่ากับ 5i ซึ่งพอแทนค่า a ตัวนี้ เท่ากับลบ i ก็คือเท่านี้ มันก็เป็นไปไม่ได้เห็น แล้วก็ a เท่ากับ 5i ก็คืออันนี้เท่ากันก็เป็นไปไม่ได้เห็น นะครับ ก็จะรู้ว่า concept ผิดพลาดแน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เมทริกซ์คูณกันได้ศูนย์เนี่ย มันจะไปสรุปว่าตัวใดตัวหนึ่งอ่ะต้องเป็นเมทริกซ์ศูนย์เนี่ย อันนี้มันไม่จริง ยกตัวอย่างคุณลอง คูณดูได้เลย อันนี้กับอันนี้ไม่ใช่เมทริกซ์ศูนย์ แต่คูณกันเนี่ยดันได้เมทริกซ์ศูนย์ ในตัวเลขทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคูณกันได้เมทริกซ์ศูนย์ไอ้คูณกันได้ศูนย์เนี่ยในเลขทั่วไปนะ ก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัวเป็นศูนย์นะมันใช่ แต่ในเรื่องเมทริกซ์นะไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ย concept ผิดพลาดน่าดูนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย การเตรียมตัวสอบเลขก็เลิกคุยกันนะ ถ้าใครเป็นอย่างนี้นะคือทำตามใจชอบนะหนังสือไม่เรียน นะครับแล้วเราจะมาทำข้อสอบได้คะแนนดีๆก็อย่าหวังนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำตามปกติ นะตามปกตินะ ก็ โจทย์บอกว่า a กำลังสองลบ 4a ลบ 5i ได้เมทริกซ์ศูนย์ เราก็แทนค่า a กำลังสองก็คือเมทริกซ์ a คูณเมทริกซ์ a อย่างนี้ครับ นะครับ แล้วก็ลบด้วย4เมทริกซ์ a นะครับ แล้วก็ลบ5คูณเมทริกซ์ i ก็คือตัวนี้นะครับเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับ ได้เมทริกซ์ศูนย์ ก็คือศูนย์หมดเลย ถ้าทำตาม concept อันนี้ก็ต้องคูณเมทริกซ์นะครับ ซึ่งต้องไม่ลืมว่าคูณเมทริกซ์เนี่ย ตัวตั้งใช้แถวคูณตัวตามใช้หลัก ซึ่งมันก็จะคูณได้เป็น a กำลัง2บวก8แล้วก็ 4a บวก 4b แล้วก็ 2a บวก 2b แล้วก็8บวก b กำลัง2เมื่อตัวนี้ มาลบด้วย4คูณเมทริกซ์ A แล้วก็ลบ5คูณเมทริกซ์เอกลักษณ์ เท่ากับเมทริกซ์0มันก็จะออกมาเป็นตำแหน่งแรกก็เป็น a กำลัง2บวก8ลบ 4a ลบ5ตำแหน่งที่2ก็เป็น 4a บวก 4b ลบ16ลบ0นะครับอันนี้ก็ 2a บวก 2b ลบ8ลบ0อันนี้ก็8บวก b กำลัง2ลบ 4b ลบ5ก็ได้เมทริกซ์0ตำแหน่งแถว1หลัก1ก็คือตำแหน่งตรงนี้ฮะ คุณก็จะได้ว่า a กำลัง2ลบ 4a บวก3เท่ากับ0ซึ่งแยกตัวประกอบได้เป็น a ลบ1กับ a ลบ3ก็ได้ a เท่ากับ1กับ3อันนี้ตำแหน่งแถว2หลัก2มันก็คือตำแหน่งที่ปะปะไข่ปลานี้นะครับ ตำแหน่งแถว2หลัก2นะก็จะได้ว่า b กำลัง2ลบ 4b บวก3เท่ากับ0ก็หน้าตาเหมือนกันเลยครับ กับอันข้างๆครับดังนั้นได้ b เป็น1กับ3แน่นอนครับก็แค่เปลี่ยนตัว a เป็นตัว b ครับ แล้วแถว2หลัก1ตรงนี้นะครับ ก็หรือแถว1หลัก2ตัวนี้นะครับ แถว2หลัก1หรือแถว1หลัก2นะครับ มันจะได้ว่า a บวก b เท่ากับ4นะครับทั้งคู่เลยนะเพื่อให้มันเท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคู่ที่มันต้องจับนะครับก็คือ a กับ b เป็น1เมื่อไหร่ b ต้องเป็น3นะครับแล้วก็ a เป็น3เมื่อไหร่ b ต้องเป็น1นะครับเพื่อให้ตัวนี้รวมกันได้4คือตรงทุกตำแหน่งเลยนะครับ อันนี้คือ concept ที่บ้านเมืองเราบังคับรู้นะครับ นะเราเรียนกันอย่างนี้นะครับแต่ว่าในประเทศพัฒนาแล้วนะครับ อย่าง อังกฤษหรืออย่างญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีข้อสรุปอันหนึ่งครับสำหรับ2คูณ2เมทริกซ์ คือถ้าเกิดเรามีเมทริกซ์2คูณ2หน้าตาอย่างนี้นะครับ นะฮะ เราจะได้ว่า a กำลัง2เนี่ยลบด้วยผลบวกแนวทะแยงหลักนะครับก็คือ a บวก d นะครับคูณด้วยเมทริกซ์ a แล้วก็บวกด้วย ad ลบ bc ก็คือค่า det ของเมทริกซ์ A นะครับคูณเมทริกซ์ I จะได้เมทริกซ์0นี่คือความสัมพันธ์ที่ก็เรียกว่าแฮมิลตัน ความสัมพันธ์แฮมิลตันเนี่ย เราจะได้ความสัมพันธ์นี้สำหรับ2คูณ2เมทริกซ์ ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่า ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสำคัญสำหรับ2คูณ2เมทริกซ์นะอันนี้คือผลบวกแนวทแยงใส่ลบแนวทแยงตัวนี้ใส่ลบ นะครับแล้วอันนี้คือค่า det ด้วยความสัมพันธ์นี้ถ้าใครรู้เนี่ย คุณจะใช้แฮมิลตันเนี่ยเทียบโจทย์ข้อนี้ กับความสัมพันธ์แฮมิลตันเนี่ย คุณจะเปลี่ยนจาก concept ไปเป็นคำว่า warp เลย เพราะว่าอันนี้เราจะได้ว่า-4ตัวนี้ เนี่ย ก็คือลบของผลบวกแนวทแยง a บวก b คือ a บวก b ก็จะได้4เลย ซึ่งก็คือตรงกับวิธีปกติตรงนี้ ซึ่งทั้งคูณกันเสร็จ เห็นไหมฮะแล้ว ไอ้เจ้า-5นี่คือ det ของเมทริกซ์ A ข้อนี้เลย นะครับ det ของเมทริกซ์ A ข้อนี้ det ของเมทริกซ์ A ข้อนี้คือ-5เนี่ย-5ก็คือ A คูณ B -8เท่ากับ-5หรือ A คูณ B ได้3นะอันนี้ det ก็ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นใช่ไหม นะครับ คุณก็ได้ A คูณ B ได้3นะฮะแล้ว A บวก B ได้4นะครับ คุณก็ อันนี้ A คูณ B ไม่ได้ได้3ได้-3นะครับอันนี้ A คูณ B ได้3แต่ A บวก B ไม่ได้4นะครับก็มีคู่นี้ฮะที่ A คูณ B ได้3 A บวก B ได้4ฮะเพราะนั้นก็ตอบข้อนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณ รู้จัก ทฤษฎีบทแฮมิลตัน นะครับตัว T 2ตัวโทษที นะครับ ทฤษฎีบทนี้เนี่ยประเทศค่อนข้างพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเรียนกันหมดเลย นะครับ ประเทศไหนนะที่เราไม่ได้เรียนกันนะครับ นะก็อันนี้เนี่ย เป็นข้อสอบปี30 2530นะครับแต่ว่าพอปัจจุบันนี้เนี่ย ที่พวกคุณสอบ A-NET สอบ PAT สอบอะไรเนี่ยมันก็ยังกลับมาหลอกหลอนนะครับแต่มันกลับมาหลอกหลอนด้วยสภาพการที่ เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปแต่ที่จริงมันคืออันเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเช่น บนกระดานจะลบแล้วฮะ ตัวอย่างนะฮะที่ด้วยความรู้นี้นะซึ่ง เราใส่เข้าไปในหัวอันนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ตัวอย่างถัดมาคืออันนี้ฮะ อันนี้เป็นแพท1เลย เมษา57เลย PAT 1 เมษา57เขากำหนดให้เมทริกซ์ A หน้าตาอย่างนี้ฮะเมทริกซ์ A ใหญ่ แล้วก็เมทริกซ์เอกลักษณ์นี่ หน้าตาอย่างนี้ก็ไม่เห็นต้องบอก มันต้องรู้อยู่แล้ว แล้ว A เล็กคูณ B เล็กห้ามเป็นศูนย์ แล้ว A ใหญ่นี้ สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ ให้พิจารณาข้อความกอไก่บอกว่า A เล็กคูณ B เล็กต้องได้2และขอไข่บอกว่า เดตของ3คูณ A กำลัง2คูณ A transpose คูณ A inverse ได้3 2 4ถ้าคุณทำแบบตรงไปตรงมานะคุณก็ต้องหาถึงขั้น inverse เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีพื้นฐานความรู้ที่ถูกต้องและคุณมีไหวพริบสักนิดนึงมันจะนำไปสู่วาร์ปเลยครับ นะครับอย่างที่เราเกริ่นกัน จากข้อความนี้ คุณเอา A ลบ I คูณตลอดทั้งสองข้าง คูณด้านหลังก็แล้วกันจริงๆคูณด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้เพราะมันเป็น inverse inverse มันสลับที่การคูณได้ถ้าเป็นคู่ inverse กัน เราคูณข้างหลังทั้งสองข้าง เราก็ไม่ต้องหา a บวก i inverse เพราะว่าตัวนี้คูณกันก็ตาม concept ก็ต้องได้เมทริกซ์เอกลักษณ์ แล้วมันก็คูณ2ก็เรียกว่า 2i นะครับ ส่วนอันนี้คูณอันนี้ก็คือ 4ia อันนี้คูณอันนี้ก็คือลบ 4i กำลัง2อันนี้คูณอันนี้ก็คือลบ a กำลัง2และอันนี้คูณอันนี้ก็คือลบไอ้บวกลบคูณลบนะฮะ ai 4ia ก็คือ 4a 4i กำลัง2ก็คือ 4i ลบ a กำลัง2แล้วอันนี้ก็บวก ai ก็ได้ a แล้วก็เท่ากับ 2i เมื่อเราย้ายข้างให้มีข้างหนึ่งเป็น0แล้วก็ a กำลัง2มีเลขหน้าเป็นบวก1มันก็จะได้ a ใหญ่กำลัง2ลบ 5a แล้วก็บวก 6i เท่ากับเมทริกซ์0ทีนี้ เมื่อคุณ แทนค่าเมทริกซ์ A ที่โจทย์ให้มาว่าคืออันนี้และคุณเทียบทฤษฎีบทแฮมิลตัน ไอตัวนี้คือผลบวกแนวทแยงใส่ลบซึ่งก็คือตรงนี้บวกกันใส่ลบซึ่งมันก็ได้-5ถูกอยู่แล้วแต่ไอตัวนี้มันคือ det A ข้อนี้คือ6เลย แล้วคูณทแยงลงก็คือ1คูณ4ลบ a คูณ b ต้องได้6ถ้าเราหา det จากเมทริกซ์ A ที่โจทย์ให้มาทแยงลงลบทแยงขึ้น คุณก็ได้ว่า a คูณ b ก็เท่ากับ4ลบ6ก็คือ-2ดังนั้นกอไก่ผิดฮะเพราะกอไก่บอกว่าได้2นะฮะจริงๆได้-2นะครับส่วนขอไข่ ตามคุณสมบัติ det 3a กำลัง2คูณ a transpose คูณ a inverse ตามคุณสมบัติ det อันนี้ดึงออกต้องยกกำลังมิติ ก็เป็น3กำลังมิติก็คือ2คูณ2แล้วก็แยกเป็น det a กำลัง2 det a transpose det a inverse ตามคุณสมบัติ det ถ้าเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ3กำลัง2ก็ได้9 det a กำลัง2ก็เท่ากับ det a ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน det a transpose ก็เท่ากับ det a ไม่ต้อง transpose แล้วก็ det a inverse ก็คือ1ส่วน det a ดังนั้น det a ก็ตัด det a ไปอันหนึ่ง ก็เหลือ9คูณ det a ทั้งหมดกำลัง2แล้ว det a ข้อนี้ก็คือ6ไง วาร์ปไงวาร์ปด้วยแฮมิลตัน ดังนั้นคำตอบก็คือ9คูณ36หรือ36ลบ36ก็คือ324คำตอบข้อขอไข่ก็ ขอไข่ก็ถูก เราก็ต้องตอบในช้อยก็คือกอ ถูกกอผิด ขอถูก นี่คือตัวอย่างที่เรียกว่านำ แฮมิลตันซึ่ง เขาไม่ได้รับรู้กัน แต่เราเขาเรียกว่าอะไรอะเรารู้สิ่งที่มันเกิน สิ่งที่บ้านเมืองเรา ตามหลักสูตรบังคับเรียน นะครับอันนี้ก็บรรจุอยู่ใน หนังสือหลักสูตรประเทศพัฒนาแล้วซึ่ง ถ้าเราค้นคว้าหาเราก็จะได้อันนี้มาแล้วเราก็ต้องรู้จัก มีไหวพริบเพื่อใช้ประโยชน์มันด้วยนะครับ ตัวอย่างถัดไป เราจะให้ดูแฮมิลตันว่า ใช้บ่อย ใช้ เรียกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง น่าจะรู้กันทั่วประเทศนะครับ เราข้อสอบก็อาจจะ ออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่ข้อสอบ จะออกอีกไหมไม่รู้ แต่รู้ไว้ก็ ไม่น่าจะจำยาก คราวนี้มาดูมีนา57นะครับซึ่งเขาให้เมทริกซ์ A หน้าตาอย่างนี้ฮะ แล้ว เขาบอกว่า det a กำลังสองบวก xi ได้0พิจารณาข้อความ กอไก่ det a บวก xi ก็ได้0เช่นเดียวกันไม่ต้อง a กำลังสองก็ได้0ขอไข่ det a กำลังสองบวก xi ลบเมทริกซ์ b เท่ากับ det b transpose จริงไหม ด้วยทฤษฎีบทแฮมิลตัน2คูณ2เมทริกซ์นี้เราบอกได้เลยว่า a กำลังสองลบด้วย1บวกลบ1คูณ a กำลัง1คือผลบวกแนวทแยงใส่ลบ แล้วก็บวกด้วยค่า det ก็คือ1คูณลบ1ลบด้วย0คูณลบ2คูณด้วยเมทริกซ์เอกลักษณ์ ต้องได้เมทริกซ์0ตามกฎแฮมิลตัน ตามเขาเรียก ข้อสรุปของแฮมิลตันที่แฮมิลตันนั่นคือคูณตรงๆเหมือนที่ผมทำให้ดูในข้อแรก แต่ว่าเขาทำเป็นตัวแปรแล้วก็ สังเกตสังกา ได้บทสรุปมา จากตรงนี้เราก็ได้ว่า a กำลังสองลบ0คูณเมทริกซ์ a แล้วก็อันนี้ทแยงอันนี้ได้ลบ1นะแล้วก็ลบเมทริกซ์ i เท่ากับเมทริกซ์0ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ a กำลังสองต้องได้ i แน่นอน ได้เอกลักษณ์แน่นอน เมื่อ a กำลังสองได้เอกลักษณ์ เราแทนเข้าไปในคำถามนี้ เราก็ได้ว่า det i บวก xi ได้เมทริกซ์0หรือ det ได้0หรือ x บวก1คูณ i ได้0มันก็ได้ x บวก1กำลังสอง det i เท่ากับ0คุณสมบัติ det เรื่องข้างที่คูณเมทริกซ์แล้วดึงออกยกกำลังมิติตัวเนี้ย เป็นตัวที่สำคัญมาก ในข้อสอบมีใช้ทุกครั้งเลย ถ้าใคร ไม่จำหรือไม่รู้ น่ากลัว จากงานเข้า det i ก็ได้1นะฮะแล้วก็ x บวก1กำลัง2คูณ1ได้0ก็ได้ว่า x บวก1เท่ากับ0หรือ x ได้ลบ1 x ได้ลบ1คำถามกอไก่ det a บวก xi ได้0ใช่ไหม ก็คือ det a ลบ1ลบ i ได้0ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เมทริกซ์ A คือตัวนี้ ลบเมทริกซ์เอกลักษณ์คือตัวนี้ ก็ได้เป็นอย่างนี้ ซึ่งพอคุณหาเดต ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นก็0คูณลบ2ลบด้วย0คูณลบ2ก็คือ0ลบ0ได้0งั้นกอไก่ก็จริงจ้ะ คือมันไม่มีคุณสมบัติในการ หาเดตของการบวกลบกันนะ ดังนั้นก็ต้องแทนเข้าไปตรงๆแทน a แทน i แทน x เข้าไปตรงๆนะครับเรารู้แล้วว่า x ได้ลบ1เราวาร์ปจากแฮมิลตันเราก็เลยไม่ต้องเสียเวลาคูณนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราคูณตรงไปตรงมามัน ก็ยาวกว่านี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนขอไข่ เดตของ a กำลังสองบวก xi ลบ b เท่ากับ det b transpose ใช่ไหม det b transpose ก็เท่า det b นะครับอย่าลืม transpose หรือไม่ transpose det ก็เท่ากันส่วน a กำลังสองจากแฮมิลตันเนี่ยเรารู้ว่า a กำลังสองได้ i แล้ว x ข้อนี้ได้ลบหนึ่ง ดังนั้นเมื่ออันนี้คูณ i และลบ b ไอ i กับลบ i ก็เจ้ากันไป ดังนั้นอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเหลือเดตของลบ b เดตของลบ b ก็ต้องเป็นลบหนึ่งยกกำลังสองดึงลบหนึ่งออกเดต b เพราะก้อนนี้ขนาด2คูณ2ดังนั้นก็เหลือเดต b สรุปว่าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้เดต b เท่ากัน ได้เดต b เท่ากัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอไข่ก็จริง สรุปก็คืออันนี้ก็ตอบกขอถูกทั้งคู่นี่คือ การหยิบ concept ผสมไหวพริบสิ่งที่ควรทราบแล้วมันก็ warp เข้าไป ตัวอย่างถัดมานะฮะที่ จะเห็นว่าข้อสอบในรุ่นปัจจุบันมันก็ใช้ ออกอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีไหวพริบ ดัดแปลงความรู้ให้นำไปใช้ได้ อันนี้เป็นธันวา54เขาก็ให้เมทริกซ์ A คือ 0 3 A เล็ก B เล็ก เป็น2คูณ2เมทริกซ์ คือ ทฤษฎีบทแฮมิลตันเนี่ย มันต้องเป็น2คูณ2เมทริกซ์เป็นความสัมพันธ์ของ2คูณ2เมทริกซ์นะ ดังนั้นถ้าไม่ใช่2คูณ2เมทริกซ์ก็ ใช้แฮมิลตันไม่ได้ แต่ถ้าเป็น2คูณ2เมทริกซ์เราสามารถทำให้ทั้งโจทย์มีเมทริกซ์เดียว เหลือเมทริกซ์เดียวเราก็ใช้แฮมิลตันได้ ข้อนี้ถามว่า 2a เล็กลบ 3b เล็กมีค่าเท่าไหร่แล้วก็ให้เงื่อนไขตามนี้ บุคคลที่ รู้ตามแบบเรียนตรงไปตรงมาไม่รู้สิ่งที่นอกเหนือแบบเรียน สิ่งนอกเหนือนั้นต้องสำคัญด้วยไม่ใช่นอกเหนือไป แล้วก็โรคสมองนะครับ ก็จะเสียเปรียบเพราะข้อนี้ก็ต้องหา inverse จริงจัง แต่ว่าจากตรงนี้คูณกันได้เอกลักษณ์ดังนั้น b ก็คือ a กำลังสอง inverse นะครับเพราะว่าคูณกันได้เอกลักษณ์ก็เป็น inverse ซึ่งกันและกัน ดังนั้น inverse b ก็คือ a inverse กำลังสองหรือ a กำลังสอง inverse คือ b นะครับ อ่ะโอเคทีนี้เราก็เอาไปแทนในนี้เราก็ได้ว่า 2a inverse ลบ 3a กำลังสอง inverse เท่ากับ เมทริกซ์ A ละ เอา a กำลังสองคูณตลอดข้างหน้าทั้ง สองข้าง จริงๆนะคูณข้างหลังก็ได้ คูณข้างหน้าหรือข้างหลังก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ไอ้คู่ inverse เนี่ยมันสลับที่กันคูณได้ พอคูณเข้าไปเสร็จอันนี้คูณอันนี้ก็เหลือ 2a อันนี้คูณอันนี้ก็เคลียร์เหลือ 3i แล้วก็ a กำลังสองคูณ i ก็ได้ a กำลังสอง เราก็สามารถเขียนใหม่ว่า เมทริกซ์ a กำลังสองลบ 2a บวก 3i ได้เมทริกซ์ศูนย์ เมื่อเอาอันนี้ มาเทียบ ความสัมพันธ์นี้ด้วยแฮมิลตัน เราก็จะได้ว่าลบ2คือ0บวก b ใส่ลบ ผลบวกแนวทแยงใส่ลบ ดังนั้น b ก็ได้ ลบ b ก็ได้ลบ2หรือ b ได้2เลย ได้ b แหละ แล้วไอ้ค่า det คือ3แน่นอน det a ข้อนี้ เพราะตัวนี้คือ det เราก็จะได้ว่า0คูณ b ถ้าเราหา det เองลบ3คูณ a ต้องได้3หรือลบ 3a ได้3หรือ a ได้ลบ1ดังนั้นด้วยความรู้แฮมิลตันเราก็ได้ไอ้เจ้าค่า a ค่า b อย่างรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาหา inverse ด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคูณเมทริกซ์ด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเราดัดแปลงนิดหน่อยนะครับตัวคำถามเพื่อให้ เข้าสู่แฮมิลตันดังนั้นก็ตอบ 2a บวก 3b ก็คือ2คูณลบ1บวก3คูณ2ซึ่ง ลบ2บวก6ก็คือตอบ4 นี่คือตัวอย่าง แค่ concept เล็กๆ concept เดียว ที่เราเรียกว่าความสัมพันธ์แฮมิลตันนะครับ